4เมตร50คูณ3เมตรนะครับ ภายในทาสีครีมนะครับ เป็นโทนสว่าง ฝ้าหลุมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของแถมนะครับ มีทุกหลังนะครับ ฝ้าหลุม ชมห้องครัวกันครับ พื้นก็เป็นผิวหยาบแบบนี้นะครับ ลวดลาย ขนาด2คูณ3นะครับ เคาน์เตอร์ยาวเลยนะครับ3เมตรนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับทีมการบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับบ้านของคุณออสนะครับ ตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นโทนสีเทานะครับ ตัดกับบัวปูนนะครับ เส้นสายบัวปูนสีขาวนะครับ 51 ตารางเมตรนะครับ ไม่รวมโรงรถนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องครัวตรงนี้นะครับ ยื่นออกมาด้านข้างอีก2คูณ3เมตรนะครับ โรงรถก็ประมาณ3คูณ5เมตรนะครับ อันนี้ต่อเติมนะครับ ต่อเติมลูกค้าขอต่อเติมเพิ่มมานะครับ เฉลียงตรงนี้ก็เมตร50คูณ6เมตร มีบันได3ขั้น จมูกบันไดอลูมิเนียมกันลื่นให้นะครับ ทุกขั้นบันไดเลยนะครับ กระเบื้องปูพื้นข้างนอกจะเป็นกระเบื้องลายหินธรรมชาติผิวหยาบนะครับ เสาตกแต่งกรุด้วยหินทรายนะครับ แล้วก็ตัดบนล่างบัวปูนขนาด7เซนนะครับ โคมไฟหน้าบ้านเป็นโคมไฟกิ่งนะครับ ก็รีวิวไปบ้างแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ตอนที่ อัปเดตให้ดูนะครับ คลิปที่อัปเดตให้ดูนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ก็ตกแต่งเส้นสายตามประกบประตูหน้าต่างด้วยบัวปูน ทาสีขาวขนาด7เซนติเมตรนะครับ มานั่งปูนนะครับ ตรงนี้มานั่งปูนนะครับ ก็ กรุตกแต่งด้วยกระเบื้อง ลายหินอ่อนสีขาว และก็คิ้วสแตนเลสตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ มานั่งปูนก็แบบนี้เลยนะครับ ขามานั่งก็ กรุกระเบื้องให้เช่นกันนะครับ ขามานั่งนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งทางนี้เป็น ห้องนอน2ห้องเลยนะครับ หน้าต่างอลูมิเนียมรอบบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุม ด้านหนึ่งของระเบียงหน้าบ้านนะครับ โคมไฟระเบียงก็ซาลาเปา2โคมนะครับ ฝ้ารอบนอกเป็นยิปซัม ฝ้ารอบนอกเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับกันชื้น มีทั้งแบบ แผ่นเรียบแล้วก็แบบ มีช่องระบายอากาศให้นะครับ เดินดูรอบๆกันก่อนนะครับ โรงรถก็เป็นโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กหลังคาเมทัลชีทเหมือนกันกับตัวบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ 3x2 มีหน้าต่างตรงซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ เป็นบานเลื่อนนะครับ โครงหลังคาเป็นไม้เทียมทาสี เทาน้ำเงินนะครับ สีเดียวกันกับ สีเสาบ้านนะครับ แล้วก็ฐานบ้านนะครับ ตัวบ้านสูง 50 เซน ไปชมด้านหลังกันครับ วันนี้ก็มารีวิว บ้านคุณออสนะครับตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ด้านหลังยาว 8 เมตรนะครับ 332 นะครับ ประตูห้องครัวเป็นประตูขึ้นลงหลังบ้านด้วยนะครับ บานประตูเป็น บานประตู UPVC กันน้ำกันชื้นนะครับ บันได1ขั้นนะครับ ด้านหลังก็สามารถต่อเติมเป็นเฉลียง หลังบ้านได้นะครับ เป็นโซนซักล้างนะครับ หรือจะเป็นครัว ไทยก็ได้นะครับ ช่องแสงตรงนี้ก็เป็นของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับ เสาโรงรถก็ตกแต่งนะครับ ตกแต่งแล้วก็ทาสี เซาะร่องแล้วก็ทาสีขาวนะครับ นี่ครับ เรามามองภาพด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โมเดิร์น 51 ตารางเมตรรับเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ บันไดขึ้นตัวบ้านนะครับ ประตูอลูมิเนียมกระจกใสเขียว สามารถเลือกสีได้นะครับอลูมิเนียมนะครับ ห้องโถงประมาณ 4.50 เมตร คูณ 3 เมตรนะครับ ภายในทาสีครีมนะครับเป็นโทนสว่าง ฝ้าหลุมนะครับตรงนี้ก็เป็นของแถมนะครับมีทุกหลังนะครับฝ้าหลุมมีทั้งแบบฝ้าหลุมธรรมดาหรือไม่ก็ฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับ บัวพื้นนะครับบัวพื้นภายใน อันนี้คืออยู่ในงบนะครับอยู่ในงบ กระเบื้องปูพื้นนะครับขนาด 60 60 ลาย หินอ่อนหินธรรมชาตินะครับ มุมตรงข้ามห้องโถงนะครับ ได้ช่องแสง2ช่องนะครับเป็นประตูแล้วก็เป็นหน้าต่างนะครับ นี่ฝั่งตรงนี้เป็นครัวครับ ครัวนะครับ ห้องนอนสเปคไซส์เดียวกันนะครับ3x3 นะครับ แบบนี้นะครับ โคมไฟ5โคมนะครับ ซาลาเปา1ดาวไลท์4ตรงนี้เป็นสายไฟเครื่องปรับอากาศนะครับมีให้นะครับทุกหลังเลยทุกห้องนอนเลยนะครับแล้วก็ห้องโถงด้วยนะครับ มุมตรงข้ามของห้องนอนนะครับ3x3 นะครับ บัวพื้นลายไม้ PVC มีให้ทุกฟังก์ชันยกเว้นห้องน้ำนะครับ ปลั๊กนะครับ อยู่ตรงประตูจุดหนึ่งสวิตช์อยู่ตรงประตูนะครับ แล้วก็ปลั๊กอยู่ตรงหัวเตียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ detail เหมือนกันครับ detail เหมือนกันหมดเลยครับ โคมไฟ5โคมนะครับ อันนี้เป็นห้องด้านหลังนะครับ3x3 นะครับ ห้องโถงก็ได้โคมไฟ5โคมเช่นกันนะครับ ชมห้องครัวกันครับ พื้นก็เป็นผิวหยาบแบบนี้นะครับลวดลาย ขนาด2x3 นะครับเคาน์เตอร์ยาวเลยนะครับ3 เมตรนะครับ หน้าบานนะครับ UPVC สีน้ำตาล หน้าบานเดียวบานซิงคู่บานซิงเดียวนะครับ อยู่ในงบหมดครับตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ก็กรุด้วยกระเบื้องให้นะครับคิวสเตนเลสก็อยู่ในงบนะครับซิงค์ล้างจานก็อยู่ในงบนะครับ ไม่อยู่ในงบแค่ เตาแก๊สผู้ดูดควันนะครับถ้าลูกค้าอยากจะติดตั้งก็ซื้อมาให้เราติดตั้งได้นะครับ กระเบื้องกันเปื้อนนะครับบุถึงครึ่งหนึ่งของผนังนะครับ โคมไฟ2โคมนะครับฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ ประตูตรงนี้ก็หลังบ้านนะครับรีวิวให้ดูแล้วนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ หน้าต่างก็มองไปเห็นโรงรถแล้วก็ถนนหน้าบ้านนะครับ ประตู UPVC 70 สูง 2 เมตรนะครับ บานทึบแล้วก็มีช่องลมด้วยนะครับระบายกลิ่นระบายอากาศนะครับ ลดสเต็ปลงจากตัวบ้านให้นะครับแล้วก็มีคิ้วสเตนเลสให้อีกนะครับนี่ครับงานก็จะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ตั้งใจสร้างให้ทุกหลังครับท่านผู้ชม ขนาดเมตร50 คูณ 3นะครับ ไม่มีฉากกั้นครับ ตรงนี้ สูงแล้วก็ slope ไปที่ท่อน้ำทิ้งนะครับรอดื่มอยู่ตรงมุมนะครับ อยู่ในงบหมดนะครับอันนี้ก็ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือกระจกเงานะครับ ชักโครกผนังก็ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ เลือกได้เองนะครับฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับโคมไฟ ดาวไลท์ LED 6 นิ้วขนาดใหญ่ไปเลยนะครับช่อง service พัดลมดูดอากาศนะครับมีให้ในงบหมดนะครับ ช่องแสงมีให้ในงบนะครับ อยู่ในงบหมดครับที่เห็นนะครับ นี่ครับ พื้นเป็นกระเบื้องกันเปื้อน พื้นเป็นกระเบื้องผิวหยาบกันลื่นนะครับ ในส่วนของฝักบัวก็จะได้แค่ hand shower นะครับ ในงบนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ rain shower ไม่มีนะครับ ส่วนต่างก็ สามารถจ่ายเพิ่มได้นะครับ อยากได้ ราคาที่แพงกว่าก็จ่ายส่วนต่างได้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็มา รีวิวบ้านตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นบ้านของคุณออสนะครับ ขอบคุณไปยังคุณออสเป็นอย่างสูงเลยนะที่เรียกใช้ทีมงานของเรานะครับ บ้านหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 51 ตารางเมตรเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ประมาณ 650,000 นะครับ 650,000 นะครับ เพราะว่า ต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะครับตามระยะทางนะครับ เนื่องจากเป็นบ้านไซส์เล็กนะครับ บ้านไซส์เล็กนี่ต้นทุนก็จะสูงกว่าบ้านไซส์ใหญ่นะครับ ต้นทุนสูงกว่านะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ